เมื่อคืนวันที่ 7 ตุลาคม 2025 มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านในเมืองอินเดียนารัฐอินเดียนาต้องเผชิญกับความเศร้าใจซึ่งเกิดจากความเสี่ยงต่อชีวิตของคุณแม่ลูก 4 คนที่ได้รับการยิงเสียชีวิตการเสียชีวิตนี้เกิดจากการทำความสะอาดบ้านซึ่งเป็นการเสียชีวิตที่ไม่ได้คาดคิดทำให้คนรอบคนรู้สึกอันตรายและอันตราย ตามรายงานของ New York Post https://nypost.com/2025/11/07/us-new/mom-gun-down-after-arriving-at-wrong-home-for-cleaning-job-was-shot-in-the hat through the door cost คุณแม่ลูก 4 คนชื่อมาเรียฟลอรินดาริออสเปเรสถูกยิงเสียชีวิตในเมืองอินเดียนาโพลิสรัฐอินเดียนาหลังจากพยายามเข้าบ้านผิดหลังโดยใช้กุญแจที่รับมาเพื่อทำความสะอาด ตำรวจเมืองจอห์นจูคาร์ดกล่าวว่าเสียงปืนดังขึ้นจากภายในบ้านประตูหน้าไม่เคยเปิดเลยและเจ้าของบ้านก็ยิงทะลุประตู มาริซิโอเวลาสเกสสามีของเปเรสที่เห็นเหตุการณ์นี้บอกว่าสิ่งที่ผมต้องการคือความยุติธรรมเพราะเขาเอาชีวิตเธอไป ตอนนี้ผมเป็นพ่อและแม่ของลูกๆและลูกสาวของผมและเขาก็มีความสุขดีที่บ้าน ตามคำให้การของตำรวจผู้เสียชีวิตเป็นคุณแม่วัย 32 ปีทำธุรกิจทำความสะอาดร่วมกับสามีเชื่อว่าบ้านหลังใหญ่ในไวท์สทาวน์นั้นเป็นหลังที่พวกเขาได้รับการว่าจ้างให้มาทำความสะอาดทั้งคู่ตรวจสอบที่อยู่2 ครั้งและเดินวนรอบบริเวณนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาอยู่ในจุดที่ถูกต้อง แต่ขณะที่พวกเขากำลังจะเอากุญแจเสียบเข้าไปในรูกุญแจมีกระสุนเพียงนัดเดียวพุ่งผ่านประตูหน้าเข้ามา แม่ของเด็กล้มลงกับพื้นและมีเลือดไหลออกมาที่ระเบียง ในขณะเดียวกันประมาณ 7 นาฬิกามีสายโทรเข้า 911 แจ้งเหตุบุกรุกบ้านเปเรสเสียชีวิตในที่เกิดเหตุต่อมาสำนักงานชันสูตรศพของเขตบูนระบุว่าเธอเสียชีวิตจากบาดแผลกระสุนปืนที่ศีรษะอย่างไรก็ตามยังไม่สามารถจับมือปืนได้ สำนักงานอัยการเขตบูนกล่าวว่าถือว่าคดีนี้เป็นการฆาตกรรมและน่าจะมีความคืบหน้าว่ามือปืนจะถูกตั้งข้อหาในสัปดาห์หน้าหรือไม่ อย่างไรก็ตามอินเดียนามีกฎหมายปกป้องตนเองที่เข้มงวดโดยอนุญาตให้เจ้าของบ้านใช้กำลังถึงชีวิตเพื่อปกป้องตนเองและทรัพย์สินของตนกฎหมายระบุว่าบุคคลสามารถใช้กำลังถึงแก่ชีวิตในสถานที่ที่พวกเขาอยู่โดยชอบด้วยกฎหมายได้หากพวกเขาเชื่อโดยมีเหตุผลว่าจำเป็นต้องใช้กำลังเพื่อป้องกันการบาดเจ็บทางร่างกายที่ร้ายแรงหรือการกระทำความผิดอาญาร้ายแรง